คนที่เป็นธรรมะจริงให้ระมัดระวัง แม้แต่ในไลน์ จะออกคำสอนใครจะออกคำธรรมะกับอะไรในไลน์ ก็ต้องดูว่าเราออกไปด้วยจิตบริสุทธิ์ไหม จิตเป็นธรรมชาติไหม หรือออกไปด้วย ยังมีการเบียดเบียนอยู่ จิตเป็นอกุศลอยู่ เราก็ออกไปก็เออ เอาธรรมะไปออกเบียดเบียนเขาอีก แฝงด้วยจิต ไม่บริสุทธิ์ไม่บริบูรณ์ การจะพูดอะไร ต้องส่องดู เหมือนพระพุทธเจ้าเรียกว่าเผ่าวินัยสัตว์ ถ้าสัตว์ไม่ตื่นยุ่งได้ไหม ไม่ได้อีก ต้องเพียรความดีจนกว่าบารมีจะมีต่อกัน ถึงจะไปโปรดไปสอน ฉะนั้นเราก็เหมือนกันต้อง พิจารณาส่องดูว่า ถึงวาระแล้วยังถึงเวลาแล้วยังมีบุญต่อกันแล้วยัง เขาต้องให้พิจารณาก่อนนะ เอามาประพฤติปฏิบัติก่อน ไม่เอามาตำหนิใครว่าใครเบียดเบียนใคร ตรงไหนเลย ถ้าเรารู้แจ้งธรรมะจริงแล้วเห็นใครทำชั่วแสนชั่ว จะไม่ด่าเลย โอ้โห บริสุทธิ์ทั้งกายทั้งใจ จะไม่ขุ่นมัว รับรองว่าไม่หมั่นไส้ใครแน่ๆ เนี่ยคำว่าคนถึงธรรมะ ต้องระมัดระวัง นะ ธรรมะนี่มันจะต้องได้ มาจาก มิตรกัลยาณเนื้อนาบุญ อุปถัมภ์ค้ำจุน พจน์ปัดบัณฑิต มรรคผลนิพพานนี่จะต้องตรงต่อกันจริงๆ ผู้น้อยก็ทำหน้าที่ของผู้น้อยอย่างสมบูรณ์แบบหาที่ติไม่ได้ ผู้ใหญ่ก็ทำหน้าที่ของผู้ใหญ่สมบูรณ์แบบหาที่ติไม่ได้ ถ้าของผู้น้อยผู้ใหญ่มันสมบูรณ์แล้ว มันไปกันได้ไหม อยากอยากเห็นน้ำขุ่นน้ำใส สายน้ำทั้งห้า สายแห่งธารา ไปบรรจบกันที่มหาสมุทร ทั้งทั้งเป็นน้ำคนละสาย เขายังรู้จักขนานกันไป ของเรายอมขนานบ้างไหมเนี่ย ที่พูดนี่ ลองไปส่องดูชัดนะ เห็นชัดจริงๆ นี่ ถ้าอาจารย์เทศถึงขนาดนี้แล้วไม่พ้นทุกข์ โอ้โหเนาะ แต่ก็ยังยังสู้ยังเต็มใจเทศ เราว่าธรรมของพระศาสนานี่มันหาทิฏฐิไม่ได้จริงๆนะ นี่แหละ สิ่งที่เราจะต้อง ยกขึ้นมา ประพฤติปฏิบัติกัน ว่าถึงจริงๆแล้วธรรมะจริงๆ จะไปหาอะไรที่ไหน คนทำชั่วอยู่ก็เป็นธรรมะอยู่ตรงนั้นเลย คนทำดีอยู่ก็เป็นธรรมะอยู่ตรงนั้นเลย นั่น ของเราเนี่ย พูดแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้าน ชั่วไม่เอาจะเอาดี เออในโลกนี้มีบ้างไหมเนี่ย ถ้ามีช่วยมาแบ่งอาจารย์บ้างนะ โบราณก็ก็พูดอยู่เสมอว่าทุกสุข มันเป็นของคู่กันไหม บุญบาปมันคู่กันไหมนะมืดสว่างมันคู่กันไหม เขายังรู้จักขนานกันไป ไม่ว่าจะมืด ไม่ว่าจะสว่างเขาก็ไปไปพร้อมกัน จะทุกข์จะสุขเขาก็ไปพร้อมกัน เราลองเอาทุกข์ออกแล้วเอาแต่สุขไปไปได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ต้องแบกไปพร้อมกัน ขืนไม่พร้อมนะเดี๋ยวเหอะ ทั้งกายทั้งใจ ไม่เหลือการปฏิบัติธรรมะ